ต่อต่อแตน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 ต่อแตนต่อแตนแมงภู ต่อต่อแตนแตนแมงภู ยังอีกว่าที่มันบินได้แล้วก็ตอดนะ ฮะ มีตัวมีแตนมีแมงภู
มิม
เออมิมเออ ต่อแตนมิมแมงภู
ข้างข้าว ครับเจ
<laughs> บ่แม่นเอาเล็กในตอดไหม ต่อแตนมิมแมงภู แมงงอดเออแมงงอดมันขี้เข็บเนาะลืมขี้เข็บบินได้อยู่ติวะอ่าเรียกปืน เอาซองกระบอกเลยจ้ะ ของไงคือบ่ได้ปืนเออ ไหนเรามาดูหน่อย ว่าศัตรูเราจะเก่งไหม อามหน่อยไปผลว่าอามหน่อยไปทางหลังเขา อามอยู่ทางหลัง นั่น มิ่งเลยไหม แตกไปดิ
ไม่เรียน
เอาอามันก็ว่าแตก
เอามาตีก่อน อือค้างเอาของเลย
เอากูก็ปึกแตกมันแท้ อ้า กูแตกกูแตก กูก็ปึกแต่สู สูกูก็ปึกแต่สู เอา <laughs> ผู้ใดสั่งให้ว่า
เจ้าเอา นี่ไป
<laughs> ว่าจะเรียกกูก็จะนะ <laughs> เออหลักหัวดี เออ <laughs> บ่คิดว่าฝันว่าสิชนะเลยว่างั้น คิดว่าจะสิตายอย่างเดียว เอาคือด่านเก่า
มันน่าเหลียวดิ
อ๋อติ
มันหัวกระตาเหลียว
ติ ติ หลังอ่ะหลัง เอามันแหม่
มันเกิดอะไร
มันไก่ตายตลอดละ
ก็บ่บอก
บ่บอกอิหยัง
ก็บ่มึง
บ่เบิ่งหยัง
โอ้ยเขาจะหาไปบ่หลายเนาะ
อืมเอาไงสิบห้าไหม เขาเจละสิบ
เจ้าขี้
อืม
เจ้ากินขี้ก็คือดอกเป็นเนาะ อะไร
เฮ้ย มึงออกมาหยังจ้องกวาง
โอ้ย
ไอเฮ็ดหยังเนี่ย
มันมืดอ่ะ
กูก็เงือดเทละ ดึกเสียจากว่างมาได้ไหม เอาอ่ะ มันอยู่ทางหลังอ่ะ อือถือลาดสู
เออดึกแล้วเจอ
ปั๊มยากันเด้อ
บ่บอกต้องว่าอยู่ไส
เอา
ข่อยก็แล่นอ้อมทีบอยู่
ก็ว่ามันเห็น
ไปไป เห็นเชิงนักแข่งบ่เป็น หมุนหมุนหมุนกลับหมุนกลับ
เออกระสุนก็บ่ใส่ทุกอันนะรถ
หมุนกลับ
หมุนกลับอีหยัง
โอ้กลับ
หมุนกลับหยังอาตายก็หยังล่ะ
ไม่
โอ้ย
ดันโค
โอ้ยโคตรบ้าบอสี่ร้อย <laughs> ดึกกันนั่นใช่ของตั้งหากโคตรกูเอาเนี่ย
อยาก
มึงตีกิ่ง มึงตีกิ่งมากันนี่ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า <laughs> จองสวงว่ะโอ้ยสูสีดูดีอีหลีว่ะ ปืน เป็นหยัง ไปทำไม ไปเฮ็ดหยังโรงเรียน อ๋อ
บ่ไปเด้อ
ดีตัวบรรยากาศจั่งซี้มันจะไปจ้ะ
ฝนตกก็คือบ่ได้จัด
หัวไปดีดอกเออเจ็บแท้ เออ เข้าหนูค่ะก็งิ่งเอาอ้ายก็เด้อ
อย่างนี้ไป
อืมขันดึกว่ะ เรียนใส่อย่างเดียวหรอก สองร้อยเมตรบักกัน
ได้แล้ว
เอ้าอาตายแล้วติเออติว่ามันตายแล้ว
อยากเรียนให้มันงามเด้อ
<laughs> โอ้โอ้โอ้
อยากได้ให้มันงาม
โอ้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 มันสิเลือกปืนยังไง
หนึ่งหนึ่ง
อืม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 มีนี่อยู่สิ
มินิยู
อย่าว่าอันเดียวเถอะ
แม่น
ปืนเบิดบ่อยากนะสู
แต่ก็ยักปืน นั่นน่ะข่อยเอามินิยู
อ่ะมาอ่ะอ่ะแล้วข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ อ่ะสุดข้างอ่ะตัวเดียวอ่ะเออตัวเดียวมัน มันจะตายตัว ก็ว่ามันยิงไปหลายตัวไม่ได้มันบ่ตายว่ะ
ข่อยก็ยิงไปหลายแต่บ่แค่ปาน
หรือมันสลับกันถือดาเมจ
แม่น
บ่ถือตัวเก่าจักเที่ยเลยบ่ตาย
ไปยิงบ่ฮอด
บู๊ยคักแต่ว่ามันยื้อได้ว่ะ เนี่ยถือไอ อืมตายไป
นั่นน่ะ
เอา <laughs> ชนะจนได้เย็ดเด้อเย็ดเด้อ ขอใจร้อนพี่น้องขอใจร้อนขอยอยากได้แล้วขอยเอาไปซุ่มเลยเดี๋ยว มาฝากด้วยอ่ะซุ่มสองอันนึงดอก เร็วเร็วนะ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  เออ เออโอ้สู้
แสดงว่าที่มัน
ของข่อยเหลือโอ้บ่ทันได้เต็มจักโต ยยายกันไปอยู่บ่นะ จื้อบ่โอเค